ทำไมผู้หญิงวัยรุ่นส่วนใหญ่ชอบผู้ชายเซอร์เซอร์ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิยืนก่อนยืนก่อน ผู้หญิงหัวเราะกันใหญ่เลย ในความคิดตัวเองเป็นยังไงครับ ในความคิดตัวเองครับทำไมเป็นแบบนั้น
ก็เห็นส่วนใหญ่เขาชอบกันนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นคำถามที่ผู้ชายเขาสงสัยมากๆว่าทำไมทำไมผู้หญิงตรงที่สวยสวยวัยรุ่นนะชอบผู้ชายอย่างที่เขาว่านะเซอร์เซอร์ดีกับไม่เซอร์เซอร์ด้วยนะครับ เพราะมันรู้สึกมันท้าทายเนาะ มันเป็นความท้าทายครับน้องๆวัยรุ่นนี่เขาชอบอะไรที่ท้าทายแต่บางสิ่งบางอย่างนะท้าทายก็คบไปเรื่อยๆก่อนเถอะพอถึงตอนแต่งงานจริงๆเห็นแต่งงานกับคนที่ไม่ค่อยเซอร์สักทีหนึ่งนะครับ บางคนก็ชอบเด็กแนว บางคนก็ชอบเอ่อผู้ชายบางทีเคยสังเกตไหมครับว่าดอกฟ้าชอบคู่กับหมาวัด นะครับผู้หญิงที่สวยสวยผู้ชายที่อยู่ด้วยเป็นไงครับหน้าตาไม่ค่อยได้เรื่องในขณะที่ผู้ชายหล่อหล่อเรานั่งมองเราสวยสักงี้ทำไมไม่เอาเราเนาะดันไปเอาอะไรดำต่ำเตี้ยก็แล้วแต่ครับ เวลาใครจะชอบใครน้องๆจำไหมครับของพันนี้แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่บุญวาสนานะครับถ้าเกิดเรามองผู้หญิงคนนี้สวยสวยทำไมไม่เอาเราเราบอกว่าตาไม่มีแววมองไม่เห็นปล่อยไปก็หมดเรื่องโอเคนะครับ